เรามองตัวเองยังไงเราก็ดำเนินชีวิตตามแบบนั้น คำกล่าวนี้เป็นความจริงนะครับเพราะว่ามุมมองที่เราคิดเกี่ยวกับตัวเองมุมมองที่เราเห็นตัวเองจะส่งผลกับวิธีปฏิบัติตัวของเราและสุดท้ายก็ทำให้เราได้รับผลจากการปฏิบัติตัวเหล่านั้น ชีวิตเราที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เราได้รับผลจากภาพลักษณ์ที่เรามีต่อตัวของเราเอง ภาพลักษณ์นี้อาจเกิดจากคำพูดของใครบางคน มันอาจจะมาจากประสบการณ์ความสำเร็จในอดีตของเราหรือความล้มเหลวในชีวิตอดีตของเรา สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้สร้างภาพลักษณ์บางอย่างขึ้นมาและทำให้เราคิดว่าเราเป็นคนแบบนั้น แต่ที่จริงแล้วภาพลักษณ์ที่เราคิดเกี่ยวกับตัวเองเนี่ย มันมีทั้งถูกและมีทั้งผิดอยู่ด้วยนะครับ พระคัมภีร์เนี่ยได้พูดถึงภาพลักษณ์ของมนุษย์ทุกๆคน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่คริสเตียนจะต้องแกะสิ่งเหล่านี้มาจากพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าผู้ที่สร้างชีวิตของเรามา พระองค์มองเราอย่างไรในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ได้พูดถึงเรื่องราวของการสร้างมนุษย์ขึ้นมาของพระเจ้า โดยมีอยู่สามแง่มุมที่น่าสนใจและเราจะดูไปด้วยกันนะครับ แง่มุมที่หนึ่งคือพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์ ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง หลังจากทรงปั้นมนุษย์ขึ้นจากดินพระองค์ระบายลมปราณเข้าไปในชีวิตของมนุษย์ทำให้มนุษย์กลับมีชีวิตขึ้นมา น่าสนใจมากเลยนะครับว่าแร่ธาตุสำหรับมนุษย์นั้นเป็นแร่ธาตุที่ดูมีความคล้ายคลึงกับแร่ธาตุของดินแต่มนุษย์เองก็ไม่ใช่แค่ดินที่ปั้นขึ้นมา มนุษย์กลับมีชีวิตมีจิตใจมีจิตสำนึก และส่วนเหล่านี้แหละครับเป็นส่วนที่พระเจ้าได้สร้างและใส่เข้าไปในตัวของมนุษย์ พระเจ้าบอกว่าพระองค์สร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ตามลักษณะของพระองค์ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า image เป็นภาพของพระเจ้า ซึ่งพระฉายที่ว่านั้นเนี่ย คือลักษณะทางด้านจริยธรรมลักษณะทางด้านสติปัญญาลักษณะทางด้านจิตใจ และความสามารถทางสติปัญญา สิ่งเหล่านี้ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์อื่นๆทั้งหมดเลย มนุษย์มีความพิเศษกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆเพราะสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่ได้ถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้า ทั้งหมดนี้จึงทำให้เราได้รับรู้ว่าเราถูกสร้างมาอย่างพิเศษมีความเฉพาะเจาะจง และสิ่งที่น่าสนใจคือเราจะปลดปล่อยความพิเศษที่มันฝังอยู่ในตัวของเรา ไว้ได้อย่างไร คงไม่แปลกนะครับหากปลาจะว่ายน้ำได้ ไม่แปลกที่นกจะบินได้ เพราะพระเจ้าออกแบบให้สัตว์ทั้งสองมีลักษณะเฉพาะแบบนั้น จึงไม่แปลกที่มนุษย์จะมีศักยภาพบางอย่างที่มากไปกว่าที่เราจะรู้ตัว เพราะพระองค์ทรงสร้างเราตามพระฉายของพระองค์นั่นเอง สิ่งเหล่านี้จึงทำให้มนุษย์นั้นมีความพิเศษกว่าสิ่งมีชีวิตทุกๆอย่างมนุษย์มีสติปัญญามนุษย์มีระดับจริยธรรมเกินกว่าสัตว์ต่างๆความพิเศษเหล่านี้แหละครับคือความสำคัญที่ทำให้เรารู้ว่าเรามีภาพลักษณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งยวดในสายพระเนตรของพระเจ้า การประยุกต์ใช้หลักการทั้งหมดนี้นะครับทำให้เรารู้จักและเห็นคุณค่าตัวของเราเอง พระฉายพระเจ้าทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์มาอย่างเห็นคุณค่า เรามีคุณค่า ต่อให้ใครจะบอกว่าเรามีค่าหรือไม่มีค่า ต่อให้ความสำเร็จหรือความล้มเหลวจะตีตราว่าเรามีค่าหรือไม่มีค่า แต่ในสายตาพระเจ้าเรามีค่าเสมอ นั่นจึงทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมใจ ไม่ดูถูกตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลายคนอาจบอกว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ เราไม่ได้รับการนับถือ แต่ที่แท้จริงแล้ว คุณค่าของเราเกิดจากสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวของเราเองทุกคนแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่เรามาเติมเข้าไปในชีวิตจึงทำให้มีคุณค่า ค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ผลของงาน แต่ค่าของเราเกิดจากพระเจ้าสร้างเราตามแบบของพระองค์ ตามพระฉายของพระองค์นั่นเอง ไม่เพียงตัวเราจะมีค่าเท่านั้นนะครับ คนที่อยู่รอบข้างเราทุกคนก็มีค่าเช่นเดียวกัน เด็กเล็กคนหนึ่งเขาไม่ใช่เพียงผู้ใหญ่ครึ่งคน เขาคือคนที่สมบูรณ์คนหนึ่ง ผู้ที่ด้อยโอกาสมีความพิการ หรือผู้ที่เคยกระทำความผิดที่ร้ายแรง ลูกน้องของเรา ผู้ที่อยู่ใต้สิทธิอำนาจของเรา คนเหล่านี้เองก็เป็นคนที่มีคุณค่า มันทำให้คริสเตียนไม่ดูถูกใคร ทำให้ลูกพระเจ้าไม่ดูถูกใคร แม้คนนั้นอาจเคยทำความผิดที่ร้ายแรง และโดยความยุติธรรมต้องถูกลงโทษ แต่เราเองก็เคารพเขาและปฏิบัติต่อเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งอาจต้องรับโทษตามกฎหมาย พระเจ้าสร้างมนุษย์แต่ละคนมามีค่า ผมอยากให้ท่านรู้ว่า ท่านมีค่าอย่างยิ่งยวดในสายตาของพระเจ้า และคุณค่าที่ถูกสร้างเนี่ยพระเจ้าสร้างมนุษย์อย่างหลากหลายมากๆ แต่ละคนมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน ความหลากหลายนี่แหละทำให้เราเคารพความแตกต่างของคนอื่น และสามารถอยู่ร่วมกันได้ตราบที่มันไม่นำไปสู่ความผิดบาปนั่นเอง นั่นคือประการแรก พระเจ้าสร้างเราในพระฉายของพระเจ้า ประการที่สองนะครับ พระเจ้าอวยพรและมอบความรับผิดชอบที่สำคัญให้กับมนุษย์ ไม่เพียงสร้างขึ้นมา แต่พระเจ้าวางใจและมอบความรับผิดชอบที่สำคัญให้กับมนุษย์ ก็คือการเป็นตัวแทนพระเจ้าในการปกครองโลกใบนี้ ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปด พระเจ้าทรงอวยพรเขาตรัสกับพวกเขาว่าจงมีลูกดก ทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในท้องฟ้ากับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด พระเจ้าอวยพรมนุษย์ให้มนุษย์เกิดผล ให้มนุษย์ครอบครองสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ พระองค์ตั้งมนุษย์ให้เป็นตัวแทนของพระเจ้าในการปกครอง มนุษย์จึงมีความสามารถในการปกครอง และใส่ศักยภาพเอาไว้ที่จะปกครองโลกทั้งหมด เมื่อคิดเช่นนี้ทำให้เรารู้ว่าเราแต่ละคนมีศักยภาพมากกว่าที่เราจะรู้ตัว ทำให้เราเชื่อในสิ่งที่ถูกฝังอยู่ในตัวของเรา แม้เราจะค้นพบบางส่วน แต่ท่านเชื่อไหมครับว่ายังมีศักยภาพอีกมากของตัวท่านที่ยังรอการค้นพบอยู่ ด้วยเหตุนี้ทำให้เมื่อเรามองดูตัวเอง เราจะไม่มองตัวเองด้วยความรู้สึกดูหมิ่น ดูแคลนตัวเอง หรือด้อยค่าของตัวเอง มองว่าตัวเองเป็นเพียงคนเล็กน้อย เพราะเมื่อเราดูถูกตัวเอง ก็เท่ากับเรากำลังดูถูกพระหัตถ์พระเจ้าที่สร้างชีวิตของเรา ขอให้เราเชื่อว่ามีบางสิ่งที่พิเศษอยู่ในตัวของเรา แล้วท่านถึงจะขุดเอามันออกมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย ไม่มีใครจะเข้าไปขุดแร่ธาตุได้ในเหมือง ถ้าเขาไม่เชื่อว่าในเหมืองนั้นยังมีแร่ธาตุ ดังนั้นเองเมื่อเราพบว่าเรามีศักยภาพบางอย่าง เราจะขุดและเอามันออกมาใช้ได้โดยไม่ดูแคลน แต่ในทางกลับกัน เราก็ไม่มองตัวเองยิ่งใหญ่ด้วยความรู้สึกลำพองหรือหยิ่งยโส เพราะศักยภาพความสามารถทั้งหมดไม่ได้มาจากตัวเรา แต่มาจากพระเจ้าผู้ที่สร้างและอวยพรเรา ให้มีสิ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้ กุญแจข้อสำคัญในข้อนี้คือเรามีศักยภาพและสิทธิอำนาจที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นั่นเอง และเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วผมอยากให้ท่านค้นหาและปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองออกมา เอเมนนะครับ อย่ามองตัวเองไร้ค่าเพียงเพราะว่าเบื้องหลังชีวิตที่ต่ำต้อย ผมพบหลายต่อหลายคนตลอดชีวิตของผม หรือแม้กระทั่งตัวเองในบางครั้ง พอเราเห็นเบื้องหลังชีวิตของเราบางด้านที่มันดูเหมือนเล็กน้อยและต่ำต้อย เราก็ดูถูกตัวเอง เราก็มองดูแคลนตัวเอง แต่ถ้าน่าสนใจมากๆเลยด้วยการที่ท่านลองมองดูชีวิตของอาดัมและเอวา background ชีวิตของอาดัมเอวานั้นไม่มีเลย บางคนบอกว่าเราเรียนหนังสือไม่เก่ง หรือเราไม่ได้เรียนหนังสือสูง อาดัมเอวาไม่ได้ไปโรงเรียนไหนเลยนะครับ ไม่มีโรงเรียนในยุคสมัยนั้น เขาเรียนรู้จักพระเจ้า บางคนบอกว่าเราไม่มีครอบครัวไม่มีพ่อแม่ เราเป็นเด็กกำพร้า อาดัมเอวาก็ไม่มีพ่อแม่ที่เป็นมนุษย์ แต่เขารู้ว่าพ่อแม่ของเขา พ่อของเขาก็คือพระเจ้าที่เป็นบิดาแห่งวิญญาณจิต และเป็นบิดาของสรรพสิ่งทั้งปวง ไม่สำคัญเลยครับว่า background ชีวิตครอบครัวของท่านในอดีตจะเป็นอย่างไร การศึกษาหรือประสบการณ์ของท่านเป็นอย่างไร แต่ท่านมีพระเจ้าอยู่ในชีวิต ท่านสามารถจะปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นมาได้ อาดัมเอวาไม่เคยมีประสบการณ์ในการบริหารจัดการอะไรมาก่อน แต่เขามีพระเจ้าที่ใส่ศักยภาพในชีวิตของเขา อยากหนุนใจทุกท่านให้กล้าที่จะ step กล้าที่จะเดินไปข้างหน้านะครับ ท่านยังมีสิ่งดีอีกมากมายที่รอคอยการปลดปล่อยอยู่ครับ และประการที่สามสุดท้ายนะครับ พระเจ้าตามหาและช่วยเหลือแม้มนุษย์จะผิดพลาดไป พระองค์รู้ว่ามนุษย์อาจจะผิดพลาด และมนุษย์ก็ผิดพลาดจริงๆ มนุษย์คู่แรกล้มลงในบาปฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้า ด้วยการไปกินผลไม้จากต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วที่พระเจ้าห้ามเอาไว้ ด้วยเหตุนั้นทำให้พวกเขารู้สึกอับอายกับการฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้า ตาของเขาสว่างขึ้นจนเห็นตัวเองเปลือยกายอยู่ จึงต้องด้วยความละอายไปหลบหนีในพุ่มไม้ ในปฐมกาลบทที่สามข้อแปด พระเจ้าเองก็ดำเนินอยู่ในสวน โดยความอับอายเพราะบาป อาดัมและเอวาก็ไปซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้ท่ามกลางสวนนั้นให้พ้นจากพระพักตร์ของพระเจ้า แต่แม้อาดัมเอวาจะหลบซ่อนพระเจ้า พระเจ้าก็เดินตามหาพวกเขา ในปฐมกาลบทที่สามข้อเก้าพระเจ้าเรียกเขา อาดัม อาดัม เจ้าอยู่ที่ไหน พระองค์ต้องการจะตามหา แม้พระองค์รู้ว่าเขาผิดแล้ว เขาซ่อนตัวด้วยความละอาย เขาผิดไปซะแล้ว แต่พระเจ้าตามหาเขา พระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะว่าเราดี perfect พระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะว่าเราประพฤติได้ตามกฎเกณฑ์ศาสนาทุกข้อ แต่พระองค์รักเราเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้า ท่านก็มีลูก ท่านก็อาจจะเคยมีลูกน้อง หรืออาจจะมีคนรัก และคนที่ท่านรัก เขาอาจจะเคยทำบางสิ่งที่บกพร่องหรือผิด แต่เพราะความรักมันสูงกว่าความผิด มันจึงทำให้ท่านสามารถจะรักเขาได้แม้ท่านจะเห็นความผิดของเขา และปฏิบัติด้วยการจัดการความผิดนั้น โดยที่คงไว้ซึ่งความรักได้ พระเจ้าก็จัดการความผิดนั้น โดยคงไว้ซึ่งความรัก ด้วยเหตุนั้น อาดัมเอวาต้องออกจากสวนเอเดน เขาต้องรับผลของความผิดของเขา แต่ด้วยความรักพระเจ้าไม่ต้องการให้เขาอับอาย ในปฐมกาลบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าพระเจ้าทำเสื้อด้วยหนังสัตว์มาคลุมกายให้กับอาดัมและภรรยาของเขาที่กำลังอับอายเปลือยกายอยู่ มีการฆ่าสัตว์เพื่อจะเอาหนังสัตว์มาปกคลุมเป็นเสื้อผ้า การที่ฆ่าสัตว์นั้นสัตว์ต้องมีการหลั่งเลือด การหลั่งเลือดของสัตว์เพื่อปกปิดความอับอาย เป็นสัญลักษณ์ของอีกเวลาหลายพันปีต่อมา ที่พระเยซูคริสต์ได้หลั่งเลือดของพระองค์ที่ไม้กางเขน สิ้นพระชนม์ที่นั่น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าการหลั่งเลือดของพระเยซู สามารถที่จะปกปิดความอับอายเพราะบาปของมนุษยชาติทั้งหมด สามารถจะลบล้างบาปทุกอย่างที่เราเคยทำ ไม่ว่าบาปนั้นจะร้ายแรงแค่ไหน พระเจ้าสามารถจะให้อภัยและทำให้บาปสีแดงนั้น กลายเป็นบาปที่ขาว กลายเป็นสิ่งที่ขาวสะอาด ชีวิตที่บริสุทธิ์เหมือนกับหิมะได้ พระเจ้ารักและเห็นคุณค่า ไม่ว่าเราจะเคยทำผิดอย่างไรนะครับ ขอให้ท่านเชื่อมั่นในความรักของพระเจ้า และกล้าเข้าหาพระเจ้าครับ ผมเองหรือคริสเตียนบางคนเคยทำสิ่งที่ผิด เมื่อเราทำสิ่งที่ผิด เราละอาย และเราไม่กล้าแม้แต่จะเข้ามาอธิษฐานสารภาพบาปกับพระเจ้า บางคนละอายก็ห่างไกลจากความรักพระเจ้า ห่างไกลจากโบสถ์ ไม่กล้าจะกลับมาอีก แต่พี่น้องที่รักครับ ถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านผิดพลาด ท่านยิ่งต้องวิ่งเข้าหาพระเจ้า เมื่อท่านรู้สึกว่าตัวเองปลักปลำ ท่านต้องวิ่งเข้ามาหาพระเจ้าต่างหาก เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีความรักที่มั่นคง และความรักพระเจ้าถูกนิยามด้วยว่าเป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไข เป็นความรักที่รักท่าน ไม่ว่าท่านจะเป็นอย่างไร วันนี้ขอให้ภาพชีวิตที่พระเจ้าทรงสร้างอาดัมและเอวาเป็นภาพที่เตือนใจกับเส้นทางชีวิตของมนุษย์ทุกๆคน เราทุกคนถูกสร้างมาอย่างดีเลิศและมีคุณค่าด้วยพระฉายพระเจ้า เราทุกคนถูกสร้างมาอย่างมีศักยภาพเพื่อจะทำบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษมากๆและเราทุกคนจะผิดพลาดอย่างแน่นอนในอนาคต แต่ว่าพระเจ้าทรงรักเราด้วยความรักที่มั่นคงและเปิดประตูพร้อมให้เราทุกคนกลับมาเสมอ ขอให้เราได้เข้าสู่กระบวนการของการรื้อฟื้นพระฉายพระเจ้า ในชีวิตให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่ออาดัมเอวาทำบาป พระฉายพระเจ้าก็เสื่อมลง เสื่อมไม่ได้หมายความว่าศูนย์นะครับ เขาเสื่อมไปแต่ยังหลงเหลืออยู่ มนุษย์ทุกคนไม่ว่าผมหรือท่านเรามีพระฉายพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา แม้มันอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันยังหลงเหลืออยู่ เรายังมีค่า และมีคุณ ประโยชน์ที่สามารถจะปลดปล่อยให้กับโลกใบนี้ได้อีกมากมาย ถ้ามันเสื่อมไปแล้ว สิ่งที่เราจะทำก็คือการรื้อฟื้นกลับมาให้มันสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ทำอย่างไรพระฉายพระเจ้าในชีวิตเราแต่ละคนจึงจะสมบูรณ์ นี่ขนาดเหลืออยู่แค่บางส่วนนะครับ นี่ขนาดเหลืออยู่แค่บางส่วน มนุษย์และโลกยังเจริญได้ขนาดนี้ ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์โลกนี้จะเพอร์เฟกต์และยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ท่านสามารถรื้อฟื้นพระฉายได้ด้วยการกลับไปใกล้ชิดกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เมื่อท่านใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นพระฉายพระเจ้าก็ถูกฟื้นฟูมากขึ้น ผ่านการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยทางการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์ และเมื่อนั้นแหละชีวิตเราก็จะเติบโตไปอีก ระดับหนึ่ง อย่าไป วิ่งตามแนวทางของโลกที่คิดว่าคุณค่าจะเกิดถ้าคุณได้ชื่อเสียงมากขึ้น คุณค่าจะเกิดเมื่อเราได้ใบปริญญาอีกใบ คุณค่าจะเกิดเมื่อเรามีบัญชีธนาคารที่มีเงินจำนวนมากอยู่ในนั้น คุณค่าจะเกิดไม่ใช่เพราะว่าใครอีกคนหนึ่งมานับหน้าถือตาเรา แต่คุณค่าเรามีอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในพระฉายพระเจ้า ขอให้ท่านใกล้ชิดและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าสนุกกับการศึกษาพระคัมภีร์ในบทต่อๆไปตลอดเส้นทางนี้นะครับ